ในชั่วโมงนี้นะครับเราก็มาเรียนรู้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อหาพื้นที่ รูปทรงรูปเรขาคณิตนะครับ เอาเป็น หาพื้นที่ รูปสี่เหลี่ยม ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ว่ารูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะ หาเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องรู้ต้อง เอ่อ มาดูพื้นที่นะฮะ รูปว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นยังไงข้อมูลเข้าคืออะไร การประมวลผลนี่เป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะ มาวิเคราะห์กัน นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นตัวอย่างรูปสี่เหลี่ยม ข้อมูลนำเข้านะครับ ข้อมูลที่จะนำเข้าก็จะมีอยู่สองอย่างเราก็ดูตรงนี้นะครับคือข้อมูลที่จะนำเข้า ก็จะมี ความยาวนะครับความยาว ตามสูตรเลยนะครับความยาวแล้วก็ความกว้าง และ อันนี้คือข้อมูลที่จะนำเข้า ทีนี้ข้อมูลที่จะประมวลผล สูตรของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีสูตรอยู่ว่ากว้างนะครับ คูณด้วยยาวนะครับอันนี้คือ เป็นการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมอันนี้คือข้อมูลที่เราจะประมวลผลก็คือกว้างคูณยาวส่วนรูป อื่นๆเราก็ไปหาสูตรได้ตาม อินเทอร์เน็ตโดยใช้เครื่องมือ Google นะครับในการสืบค้น แล้วก็หาดูนะครับ แล้วก็ต่อไป ข้อมูลที่จะแสดงผลนะครับ แสดงผลก็จะมีพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม มีเท่านี้นะครับมีข้อมูลนำเข้าก็คือความยาวและความกว้าง ส่วนข้อมูลที่จะประมวลผลก็คือเอาความกว้างกับความยาวนี้มาคูณกันนะครับ แล้วก็แสดงผลก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้คือหลักการคร่าวๆเบื้องต้นเมื่อเราได้สามอย่างนี้แล้วเราก็ไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งหน้าจอ นี่แบบนี้เพื่อที่จะให้เห็น นะฮะ เริ่มต้นเลย ใส่เครื่องหมายรีมาร์กแล้วก็เขียนชื่อโปรแกรมแปะไว้ คนที่เขียนก็เขียนโดยใครนะครับก็ใส่ชื่อลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปมาเริ่มนะครับ คำสั่ง print ตัวนี้ก็ได้นะ โปรแกรมหา พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะย่อขนาดลงให้พอดีจอนิดนึงนะ โปรแกรมหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็จะตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็คือใส่เครื่องหมายเท่ากับ string ตัวนี้ถ้าเราใส่เครื่องหมายคูณดอกจันคือการคูณนะครับ เราอยากได้กี่ตัวเราก็คูณเข้าไป เช่น สิบห้า ตัวก็ลองรันดูนะครับ แต่ก่อนรันนะครับ เราต้องกด save ก่อนนะครับ กด save ถ้าใครไม่เคย save แล้วนะฮะ ตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครเคย save แล้ว ตรงนี้จะขึ้นเป็นชื่อไฟล์ที่เรา save นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่เคย save เราก็มา save ได้ที่ Save As นะครับ เราก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ save นะครับ ในที่นี้ก็จะเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไป ในที่นี้ก็ใช้ชื่อว่า test สี่ เป็น test ห้าแล้วกันนะครับ ก็กด save ในการตั้งชื่อโปรแกรมนะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์ให้สัมพันธ์กับงานก็จะเป็นการดี แต่ทีนี้ในก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะฮะ กด save ไป เมื่อ save แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะหายไปแล้ว ทีนี้เราก็มารันดูนะครับ กดรัน เห็นไหมครับ เครื่องหมายเท่ากับนี้จะแสดงออกมาทั้งหมด สิบห้า ตัว เราไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้เอานะครับ เรากำหนดใส่เครื่องหมายเท่ากับตัวเดียว แล้วก็ดอกจันตามด้วยจำนวนที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ครูเอาสัก ยี่สิบ ตัวแล้วกันนะแล้วก็รันดูนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะยาวมานิดนึง เราก็เอาให้พอดีพอเหมาะนะกันนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ทีนี้เรามาส่วนหัวโปรแกรมได้แล้ว ก็คือชื่อว่าเมื่อรันมาแล้วให้รู้ว่าโปรแกรมนี้คือหารูปสี่เหลี่ยมนะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะมานำข้อมูลเข้านะครับ ข้อมูลเข้าก็คือความยาว ความยาวในที่นี้เราก็จะประกาศตัวแปรขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะ ทีนี้ไอ้ความยาวเนี่ยในการประกาศตัวแปรเนี่ยเราก็ควรจะให้สัมพันธ์กันกับ ชื่อตัวแปรที่เราจะไปใช้นะครับ ความหมาย อย่างเช่น ความยาวนี้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ถ้านักเรียนไม่รู้ก็ใช้ Google Translate นะครับ ก็แปลเลยนะ ความยาว length นะ เราก็เอาจากตัวนี้ไปได้เลยนะครับ เท่ากับ length เท่ากับ input ทีนี้ในการรับค่ามาเวลาเราพิมพ์มาเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าเราใส่ input เข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็ พิมพ์ลงไปเลย ความยาว ความยาวความยาวเท่าไหร่ ป้อนความยาวนะครับ เอาความยาวแค่นี้พอ นะครับ เวลาเรา input เข้าไปตัวเลขเอาลองรันดูก่อนก็ได้นะ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วป้อนความยาวแล้วก็ป้อนเข้าไปได้เลย ทีนี้ ตัวเลขที่เราป้อนเข้ามานี้นะครับ ตัวเลข สิบห้า ที่เราป้อนเข้ามาเนี่ย เราจะป้อนเลขอะไรก็แล้วแต่ มันจะเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า length นะครับ ทีนี้ ตัวแปรตัวเลขตัวนี้ที่เราป้อนเข้ามาใน input เนี่ย มันจะเป็นข้อความ มันจะไม่สามารถเอามาคำนวณได้ วิธีการที่จะให้มันคำนวณได้ก็คือใส่หรือแปลงให้มันเป็นตัวเลขเสียก่อนโดยเพิ่ม int เข้าไปนะครับ int วงเล็บ เปิดแล้วก็มาหลังสุดนะฮะ แล้วก็วงเล็บปิด เมื่อใส่แบบนี้แล้วข้อความที่เราป้อนเข้ามานี้ ตัวเลขที่เราป้อนเข้าไปก็จะแปลงกลายเป็นตัวเลข จำนวนเต็มทันทีนะฮะ แล้วเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า length นะครับ ต่อไปบรรทัดที่หก เมื่อได้ความยาวแล้วเราก็มาหาความกว้างนะครับ ความกว้าง เราก็ไป ประกาศหา ก็ เอาไปได้เลยนะครับ นี้เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ int วงเล็บ แล้วก็ input เวลานักเรียนใส่วงเล็บนะครับ ให้เปิดแล้วก็ปิด ไปด้วยเลย จะได้ไม่งงเวลาพิมพ์จบ ประโยคนะครับ เครื่องหมายคำพูด ป้อน ความกว้าง เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็เรียบร้อย <coughs> ทีนี้ เราได้ input สองตัวแล้วนะครับ ก็คือความกว้าง กับความยาวนะ บรรทัดนี้ความยาวความกว้าง ต่อไปประมวลผลนะครับ เราจะหาพื้นที่นะครับ area นะครับ ประกาศตัวแปรชื่อว่า area นะครับ เข้ามาแล้วเอาสองตัวนี้มาคำนวณกัน ข้อควรระวังนะครับ เวลาพิมพ์ เอาสองตัวแปรนี้มาคำนวณนะครับ เวลาพิมพ์เนี่ย จะต้อง ให้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ มิฉะนั้นแล้ว error นะครับ สังเกตนะครับ ถ้าหากว่าเราพิมพ์เหมือนกัน ตัวแปรสองตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตรงกันมันจะขึ้นไฮไลท์ให้ นะครับ ดอกจันนี่คือการคูณนะครับ คูณด้วยความกว้างนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือประมวลผลนะครับ เอาความกว้างคูณความยาวโดยใช้ตัวแปรนะครับ เข้ามา เมื่อ คำนวณเสร็จแล้วต่อไปแสดงผลนะครับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม คอมมา แล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่เราประมวลผล ไว้ใน area นะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า area เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ที่เหลือเราก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ดอกจันแล้วก็คูณด้วย สิบห้าแล้วกัน อันนี้คือจบโปรแกรม รันลองรันดูครับ สิบห้า คูณแปดกว้างแปดยาวสิบห้า ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จะใส่เครื่องหมายเท่ากับก็ได้ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเขียนโปรแกรมเราจะต้อง ตรวจเช็คหลายๆรอบนะครับ ลองรันอีกทีหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยโอเคยี่สิบห้า สี่ หนึ่งร้อย ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการเขียนโปรแกรมก็ได้ ทั้ง ข้อมูลนำเข้าก็คือ length นะครับ คือเป็นความยาว width ความกว้างนะครับ แล้วก็ประมวลผลโดย area นะครับ ตรงนี้คือการประมวลผล ก็คือเอามาคำนวณโดยการคูณกันนะครับ แล้วก็ตรงส่วนแสดงผลลัพธ์นะครับ ก็คือ print นะครับ แสดงผลลัพธ์ของตัวแปรออกมา ข้อควรระวังนะครับในการพิมพ์ตัวแปรนะครับ จะต้องมีเครื่องหมายคอมมา คั่นด้วยเสมอนะครับ จะมีตัวแปรกี่ตัวแปรเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาคั่น นะครับเพื่อไม่ให้เกิด error นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ